สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้บ่าวเฮง ดูแลรถดีมากครับ นี่ครับดาราฮอลลีวูด ไทยบ้านเดอะซีรีส์ครับโว้รอสวัสดีครับผมเยี่ยม <laughs> เอาไปแล้วครับ ซีรีส์500บ่าวเฮงยางแตกล้อหน้าครับ นี่ครับ รถคันนี้แรงจัดนะพี่น้อง ฝุ่นพวกเขานะรถติดพะไง โอ้โหโอ้โห มากับบังโอมครับ บังโอม เติมลมดูที่รั่วตรงไหนเอาหัวเป่าเราหัวเป่าเป่าดูก็ได้ว่ามันรั่วตรงไหนยางในอ่ะ
อ๋อ
เอาหัวเป่าบังเฮงก็ได้ โอ้มันเป็นไฟใหม่ ควนออก
มันหลายเพราะว่าไอ้วัวมันค่าแต่ก่อนมันค่าบางคืนมันยังวันนี้นะ
เขาพอจะล่มหน่อยเนาะบังเฮงเนาะ
แม่น
เนี่ยมักช่องล่มนี่ช่องล่มนี่ นี่
ผมก็เห็นไอ้เป็นกันชน
บ่
เป็นกันชนเลยนี่
ชนอ๋อกันชนนี่พร้อม
ผมเป็นไอ้กันชนเครื่องพิอัพนะ
อ๋อ
ลองเห็น
แจ๋วเลยบ่เฮงเนาะ
ครับ
นี่กล้องเลดนี่เขาเจ้าเชื่อมหรือพาเป๋าหรือยังไงบ่เฮงนี่
แต่เขาซื้อแผ่นนัตเลดมาห้ามขึ้นรูปเอา
เชื่อมบ่
ครับเครื่องมิกไหม
อ่ะแต่นั่นคืออะไร
ครับแต่เขาคัดเอาแต่แผ่นนัตเลดแหละผมว่าแผ่นเรา
อ๋อ บ่
ครับก็คือผมมีเครื่องเชื่อมนะผม ตัดออกแบบไงเขาเชื่อมให้เขาคัดเงาให้
เออนี่ก็
เขา
กันส้นนี่ลงโตพอดีเลยบางเหตุโอ้โห
ครับ เหลือตัวนี้แผ่นนัตเลดมันเหลือก็สีใส่เลดอยู่ตัวนี้
เจ็บ บ่
เล็กนาซีตัวนี้ใส่อยู่
กันส้นอย่างดีตัวนี้
ครับก็คือ
อย่ามาถ่าเด้อ มุนนะครูต่อสู่ <laughs>
ปากกาเนาะ
เห็นไหม บอกมันเห็นหมหัวบ่ ลงไหน อ๋อน่าจะเป็นตะปู ตะปูเลยนี่ ไหนพี่ขีดไปตรงไหน หาดูตะปูที่ไฟฉายอยู่หน้ารถโอม ไฟฉายเราอยู่หน้ารถ โอ้ มาบ้านบ่าวเฮงอุดมสมบูรณ์ครับมะม่วงเต็มต้น นี่ผมกินลูกนี้ครับ นี่ครับกินคาต้นไปเลยพี่น้องนี่ อร่อยครับ โอม อร่อย อร่อยครับ ตะปูไหม ตะปูเนี่ย เป่าเลยบ่าวเฮงเป่าเลยครับ ครับลมมันเต็มเหรอ แบตสามลูกครับบ่าวเฮงมีเครื่องเสียงด้วยนะเนี่ย อันนี้ เกียร์สวยครับ ยางใหม่หกเส้น รถบ่าวเฮงนี้ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วครับ สุดยอดเลยครับ รอบนี้ยางแตกล้อหน้า โอ้โห เท่นะพี่น้องแกออกแบบได้เท่นะ บ่าวเฮงอินดี้ครับ เคยแสดงหนังไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ คนนี้ แล้วก็ออกรายการเลยนะ อึ้งทึ่งเสียว นี่บังโอม บังโอมออกงานวันแรกครับหมานมากเลย เจอไหมโอม
เห็นเลย
ฮะ
แน่ไม่เห็น
สังเกตดูดีๆ ตรงพี่ขีดไว้น่ะ นี่แหละ เออ มันจะมีตะปูอยู่ส่องดีๆว่ะก้มไปส่องดูดีๆนั่นไงตะปูใช่ไหม เห็นไหม ดูดีๆถ้าข้างในไม่เจอดูข้างนอกดูสังเกตข้างนอกก่อนเอาสังเกตข้างนอก ข้างในไม่เจอดูข้างนอก นี่ดูข้างนอกนี่ เห็นไหม เถ้าแก่แมคโครมาเยือนครับ เสี่ยบอมเสี่ยบอม ป๋าบอมมอไซค์นี่ ป๋าบอมมอไซค์ <laughs> โอ้ ขอบคุณเบาเฮงครับที่เรียกใช้ครับผม นี่เถ้าแก่แมคโครครับเสี่ยบอมครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มืดพอดีครับ